พี่ต้นไม่ต้องเครียดนะ วันนี้โบไปทำงานแล้ว
โบหยุดงานหลายวันเนี่ย ไปทำงานอ่ะแตมจะไม่ว่าเหรอ
ก็ทำยังไงได้ล่ะพี่ ก็ไม่สบายนี่นา
วันนี้พี่จะเดินหางาน สงสารโบอ่ะทำงานอยู่คนเดียวเลย พี่ก็ตกงานหลายเดือนแล้ว
สู้ๆนะพี่ ขอให้ได้งานไวๆ
ขอบใจนะโบ
ไป พี่ต้นก็ไม่ต้องเครียดนะ วันนี้โบไปทำงานแล้วคงจะได้ตังค์มาบ้างล่ะ
พี่จะพยายามหางานให้ได้เร็วๆนะ
รถเป็นอะไรอีกเนี่ยต้องไปธุระอีกอ่ะเฮ้ยสตาร์ทก็ไม่ติด แย่แล้วอ่ะทำไงดีอ่ะคนยิ่งรีบๆอยู่
รถเป็นอะไรครับคุณผู้หญิง
พอดีว่ารถสตาร์ทไม่ติดอะค่ะ
ผมเคยเป็นช่างครับให้ผมช่วยดูไหมครับ
ได้ค่ะพี่ฝากด้วยนะคะ
ครับ อ๋อนี่ไงครับแค่ขั้วแบตหลวมแค่นั้นเองครับ
แค่ตรงนี้เหรอคะพี่
ใช่ลองสตาร์ทดูเลยครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ ติดแล้ว รถติดแล้วค่ะพี่ พี่คะนี่ค่ะค่าเสียเวลา
ไม่เป็นไรครับผมแค่อยากช่วยครับน้องเก็บเงินนี้ไว้ช่วยคนที่เขาลำบากกว่าผมดีกว่าครับ
ขอบคุณค่ะพี่ พี่คะถ้าพี่มีปัญหาอะไรเนี่ยก็ติดต่อมาที่เบอร์ฟิล์มได้เลยนะคะตามนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเจ๊แตม
นี่โบ วันนี้หล่อนมาทำงานวันสุดท้ายแล้วนะ
ทำไมล่ะคะเจ๊
ก็เธอหยุดหลายวันไงฉันก็รับคนใหม่มาแล้วสิ
เจ๊คะ หนูป่วยนะคะเจ๊ หนูก็ลาเจ๊แล้วด้วยนะคะ นี่แฟนหนูก็ตกงาน ถ้าเจ๊ไล่หนูออกแล้วหนูจะเอาอะไรใช้จ่ายล่ะคะ
มันก็เรื่องของเธอสิ มันไม่ใช่ธุระอะไรของฉันนี่ ไปหนุ่นหล่อนไปรับออเดอร์ลูกค้ามาแล้ว ทำงานให้มันคุ้มกับที่ฉันจ่ายเงินหน่อย ไป
รับอะไรดีคะ
เอาผัดกะเพราไข่ดาวค่ะพี่พี่ดูเหนื่อยๆนะคะพี่ไม่สบายหรือเปล่า
ใช่จ้ะ พอดีพี่เพิ่งหายป่วยอ่ะ หยุดงานไปหลายวันนี่ก็เพิ่งมาทำงานวันแรกจ้ะ
ค่ะพี่หนูสั่งแค่นี้ค่ะ
ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ
อ่ะโบเสร็จแล้วไปส่งกับเจสิตรงนั้น
หางานไม่ได้ แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ
พี่ต้น โบมีค่าเช่าบ้านแล้วนะ
พี่คะนี่ค่ะค่าเสียเวลา
ไม่เป็นไรครับ ผมแค่อยากช่วยครับ น้องเก็บเงินนี้ไว้ช่วยคนที่เขาลำบากกว่าผมดีกว่าครับ
ขอบคุณค่ะพี่ พี่คะถ้าพี่มีปัญหาอะไรเนี่ยก็ติดต่อมาที่เบอร์ฟิล์มได้เลยนะคะตามนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ